พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวส สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยพร้อมด้วยแกนนำพรรคจัดการประชุมใหญ่สามัญประจำปีของพรรคเสรีรวมไทย โดยก่อนการประชุมพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ได้ประกาศตัวเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีและเชื่อว่าในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครั้งหน้าผู้สมัครของพรรคเสรีรวมไทยจะได้รับเลือกตั้งเป็นสสเข้าสภา ยี่สิบห้า คนเพียงพอที่จะสนับสนุนชื่อตนในที่ประชุมรัฐสภาลงมติเลือกสำหรับยุทธศาสตร์สู้ศึกเลือกตั้งของพรรคจากนี้ไปต้องรอความชัดเจนของกติกาการเลือกตั้งโดยเฉพาะสูตรคำนวณสสบัญชีรายชื่อที่ยังไม่ชัดเจนว่าจะใช้เกณฑ์จำนวนห้าร้อยคนหรือหนึ่งร้อยคนเป็นตัวเลขเพื่อหาค่าเฉลี่ยสสของพรรคการเมือง และในการเลือกตั้งครั้งหน้าตนพร้อมจะลงสสแบบบัญชีรายชื่อเพื่อได้สิทธิ์ช่วยลูกพรรคหาเสียงเลือกตั้งทุกพื้นที่ได้ หากประชาชนอยากได้ผมเป็นนายกรัฐมนตรีให้เลือกผมทั้งคนทั้งพรรคและผมเชื่อว่าประวัติรวมถึงผลงานของผมที่ผ่านมาจะสู้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ส่วนผู้สมัครสสของพรรคจะเน้นส่งคนที่ไว้วางใจได้มีความรู้มีความสามารถไม่ซื้อเสียง พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ยังกล่าวถึงการร่วมงานทางการเมืองกับนายสมชัยศรีสุทธิยากรสมาชิกพรรคและนายวีระสมความคิดเลขาธิการเครือข่ายประชาชนต้านคอร์รัปชันว่าบุคคลทั้งสองเป็นคนที่ไว้ใจได้มีความรู้ความสามารถและจะช่วยงานของพรรคด้านการตรวจสอบทุจริตคอร์รัปชันแม้ขณะนี้จะยังไม่ยุบสภาแต่การทำงานจะมีความเข้มข้นมากขึ้นส่วนนายสมชัยและนายวีระจะลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสสหรือไม่ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของบุคคลทั้งสอง ส่วนการส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งสสแทนตำแหน่งที่ว่างที่จังหวัดราชบุรีเขตสามพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กล่าวว่าเดิมพรรคตั้งใจส่งลงเพื่อวัดกระแสความนิยมของพรรคว่าตลอดสามปีที่ผ่านมากระแสของพรรคเป็นอย่างไรแต่ในวันเปิดรับสมัครรับเลือกตั้งพบว่ามีผู้สมัครเพียงสองพรรคคือพรรคเสรีรวมไทยและพรรคประชาธิปัตย์ส่วนพรรคการเมืองอื่นๆตรวจสอบแล้วว่าไม่ส่งลงเลือกตั้งรวมถึงพรรคพลังประชารัฐดังนั้นตนเชื่อว่าผู้สมัครของพรรคมีโอกาสชนะเพราะนางนันทนันนิธิพนะย่างสง่าผู้สมัครสสของพรรคเป็นถึงทนายความขณะที่พรรคประชาธิปัตย์มีแต่ชื่อเสียดังนั้นตนเชื่อว่าประชาชนที่เป็นฝ่ายประชาธิปไตยพรรคจะชนะ